ในการทำแอคชั่นในการทำหนังแอคชั่นเนี่ยก็ขอให้ลูกได้ทำให้ถึงที่สุดก็คือไปต่างประเทศก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบังเกิด โอ้ไปฮอลลีวูดไม่ใช่ง่ายเลยครับ fast อย่างนี้เนี่ยเล่นกับความเร็วเล่นกับรถถ้าเราจะโอ้ยโอ้ย ปั๊ม
ซุปเปอร์สตาร์นะทุกคนจะมีปัญหานี้
ตอนนั้นมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะที่มันรุมเร้าที่เขาบอกว่าเฮ้ยผมหายไปภาพลักษณ์นู้นนี่เข้ามา
คุณไม่ใช่จาพนมคนเดิมอีกแล้ว
ผมไม่ใช่แล้วผมก็ดันโดนหน้าเขาปุ้ม It's okay never mind แบบ feeling เขายังอยู่เลยอ่ะเฮ้ย
พอได้ข่าวเขาไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เหมือนกับเขาอะจิตกับเขาจิตกับเราอะมันอยู่ใกล้กันภพและภูมิมันอยู่ใกล้กัน
ผีที่มาไงผีมาเป็นคนเลย
เป็นพลังงานครับส่วนมากจะเป็นพลังงาน
ด้วยความเชื่อความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาและเกิดเป็นความเลื่อมใสศรัทธาจนเข้าบวชและถือศีลมากถึง168วันของจาพนม ด้วยความตั้งใจและความฝันตั้งแต่วัยเด็กที่จะสร้างและพัฒนาวัดนิเวศวัฒนารามซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดที่บ้านโคกสูงตำบลบักใดจังหวัดสุรินทร์จึงนำมาซึ่งการนิมนต์พระเกจิ168รูปจากทั่วประเทศเพื่อมาอธิษฐานจิตและนำมวลสารที่หายากและศักดิ์สิทธิ์มากมายจากทั่วประเทศ เพื่อนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังแห่งยุค พรพระพรหม168สนใจร่วมบุญกับจาพนมได้ที่เพจพรพระพรหม168
คราวนี้มาประสบความสำเร็จนะองค์บากทั่วประเทศทั่วโลกนะรู้จักจาพนมแล้ว tony jaa แล้ว
ครับตอนแรกเราก็โอ้โหแค่แบบในเมืองไทยก็ภูมิใจแล้วนะ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ตรงช่วงนั้นมัน social network เรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรมัน
ครับ
worldwide มันทั่วโลก
เริ่มมาแล้ว
หนังไปฉายที่ Midnight Madness ที่โตรอนโตปรากฏว่ามันดังกระแสมันดังไปทั่วโลกเลยคนซื้อลูกเบซองโทรมาหาพี่ปัดโอ้เนี่ยหนังแบบโอ้โหแบบโอ้ถล่มทลายเลยทุกคนแบบดีใจ
ครับ ครับ
พอหนังมันดังเนี่ยกระแสเราเนี่ยเราต้องไปโปรโมทเนี่ยครับ
ครับ
เราก็โอเคมันเป็นความมุ่งมั่นเราองค์บากหนังมวยไทยเอาธงไปปักยุโรปเอาธงไปปักเอเชียเอาธงไปปักนู่นปักนี่ปักนี่
ครับ
สำเร็จมีความภาคภูมิใจสำเร็จ
ครับ
มันปุ๊บชื่อเสียงมันมาเลย
เข้าใจ
ลาภยศโลกธรรมแปดมันเข้ามาหมดเลยปุ๊บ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 ปึ้ง
ผมเข้าใจดี ผมเข้าใจดี
แบบโอ้โหสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วแล้วยังไงต่อ แบบกลับกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เราอยากทำกลับกลายมีเหมือนแบบมี กรงขังมีพันธนาการ
อืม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 
อารมณ์แบบพันธนาการอะอารมณ์แบบพันธนาการเฮ้ย
เออเออ เออ
แบบเราไม่อิสระเหมือนแต่เดิม
ทำไอ้นู่นก็ไม่ได้ทำไอ้นี่ก็ไม่ได้
ทำอันนี้ก็ได้ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างแบบมันมีกฎระเบียบมีกรอบมีนู่นมีนี่ให้เรา
เออ เออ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  จากำลังจะบอกว่า พอสุดท้ายเนี่ยชีวิตคนเราพอมันสำเร็จมากๆ
มันแลกเหมือนการแลกอะไรมาสักอย่างมันไม่ใช่ตัวคนเดียวละมันคือสิ่งที่หลายคนมาตัดสินใจให้เรา
เออ เออผมเข้าใจดี
เขาอยากให้เราใส่ชุดอะไรเขาอยากให้เราทำอะไร
อืม
คือมุมมองเจตนาทุกคนเจตนาดีนี่แหละเจตนาดีแต่เราไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ย <laughs> ใช่ไหมฮะ
ผมรู้นะว่าต้องเครียดมากนะ
บทบาทมันคือผมต้องสวมหมวกเป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้งโปรดิวเซอร์เรื่องธุรกิจก็เข้ามาเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องภาพลักษณ์นู่นนี่เข้ามา
อืม คุณไม่ใช่จาพนมคนเดิมอีกแล้ว
ผมไม่ใช่แล้วผมหมวกหลายใบแล้วปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ
คุณไม่ใช่จาพนมคนที่จะคิดเรื่องศิลปะศิลปินอย่างเดียวแล้ว
ไม่ใช่ละครับไม่
นะมันเป็นเรื่อง business แล้ว
business เข้ามา
แล้วเรื่องใหญ่เป็นผลประโยชน์ของคน
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ที่เราต้องรับผิดชอบผลประโยชน์ด้วยใช่
เราไม่สามารถทำให้คนกลุ่มนี้ก็พอใจกลุ่มนี้ก็พอใจกลุ่มนี้ก็พอใจได้พอเราปฏิเสธคนนี้
พอใจ ครับ ครับ
ใจเราเสียเลยผมเข้าใจดีผมเข้าใจดี
<laughs>
ซุปเปอร์สตาร์นะทุกคนจะมีปัญหานี้คุณดูนะศิลปินเกาหลีหลายคนนะ
ตัวละครที่เกาหลีใช่ครับ
เฮ้ยเราอ่านข่าวเอ้าตายอีกแล้วเอ้าตายอีกแล้ว
ครับ โดดตึกตายนู่นนี่นั่นตายนะฮะ
เราแบบเฮ้ยเขาเครียดอะไรวะ
ใช่
งานเขาดูเหมือนมีความสุข
คนไม่รู้ครับคนมองไม่รู้หรอกว่าข้างในเขายังไงเขาไม่เห็นนะเขาไม่เห็น
คนไม่เห็นใช่ ข้างหลังหลังจอ
ข้างหลังจอกับข้างหน้าไม่เหมือนกัน
หลังภาพเนี่ย ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ทุกอย่างมันกดดันนะ
ใช่ครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนเป็นศิลปินคุณอย่าลืมว่าคนเป็น artist เป็นศิลปินเนี่ยอารมณ์อ่อนไหวอารมณ์ศิลปินเนี่ยนะ
อารมณ์ศิลปินครับ
รับกับเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยได้ตรงนี้เนี่ยกลับเข้ามาถึงเรื่องธรรมะละ
ครับ ก็กลับมาพูดกับสิ่งนี้
องค์เดิม
ออกเดิมก็กลับมาสู้
องค์เดิม พ่อ
เกิดอะไรขึ้น
ผมจะทำยังไงดี
ผมจะทำยังไงดี มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างล็อกคอผมไว้หมดเลยแบบปึ้งปึ้ง
อืม
อันนี้ business อันนี้ดูเข้าหัวเข้ามาปั๊บ
อืมอืม
เรากำเลยครับอ๋อ บุญนะเรากลับมาที่บุญกำลังใจของเรา
อืม อืม
ตอนนั้นเราโหลดมากเลยกำลังใจแบบถอยเลยถอยเลยแล้วองค์บากเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าองค์บากเนี่ยมันคือรอยบาก
ครับ ครับ
มันคือรอยแยกความทุกสิ่งทุกอย่างคือวิบากกรรมเรามีความรู้สึกเราทำเกี่ยวกับหนังพระพุทธศาสนาซึ่งมันมีดีก็ดี
ครับ ครับ ครับ
วิบากกรรมเราต้องชดใช้ทุกคนมีกรรม
ครับ ครับ
ทุกคนมีบาปบุญคุณโทษทุกคนมีกรรมกรรมของผมด้วย
ครับ ครับ
แล้วกรรมของทุกคน
ครับ
แต่ที่นี่เราเห็นเราก็คือเราต้องการกำลังใจเราต้องการถอดตรงนั้นออกถอดบางสิ่งบางอย่างออกที่นี่ผมก็เลยบอกว่าเริ่มแล้วเริ่มแบบว่าตัดทีละอย่างตัดทีละอย่างตัดทีละอย่างออกไป
ครับ
ช่างอะช่างสิ่งที่เราทำเราทำมาดีแล้วขอทำในสิ่งตัวเองต้องการคือกลับไปที่บ้านกลับไปหาพ่อหาแม่กลับไปหาที่จุดเริ่มต้นไปสวดมนต์นะพี่ไปสวดมนต์ข้ามคืนไปสวดตอนนั้นมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะที่มันรุมเราผมก็ปุ๊บหายไปที่เขาบอกว่าเฮ้ยผมหายไปแต่ที่นี่คือผมไปหล่อพระทำให้เราเนี่ยเริ่มตั้งสติได้
ที่บ้าน
หล่อพระที่บ้านเราก็เดินสายหล่อพระพี่เขามีงานที่ไหนเนี่ยเขาจะบอกบุญผมมาเราก็เลยเริ่มไปหล่อพระไปโน่นไปนี่เริ่มทำบุญเริ่มไปเลยครับ
ครับ ไปทั่วเลยนะตอนนั้น
นั่นคือกำลังเริ่มมีกำลังเริ่มมีสมาธิจนกระทั่งบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเรารับมาเยอะเกินไปมันก็ต้องคลีนออกมั่งไปคลีนออกมั่งผมอยากบวช
ครับ
ก็เลยบอกพ่อ
ครับ
บอกแม่บอกทุกคนอยากบวชไปบวชที่บ้านกลับไปบวชที่บ้านพ่อแม่ก็
ครับ
บวชให้บวชจากมหานิกาย 2-3 วันอยู่กับแม่แล้วก็ยัตติมาเป็นธรรมยุต
ครับ
ไปที่ระยอง
พอจาไปบวชอยู่ที่วัดถ้ำนะ
ครับ
ก็ต้องธุดงค์บ้างหรือว่าวิปัสสนานั่งปฏิบัติอะไรเงี้ย
นั่ง ปฏิบัติกรรมฐาน
ตอนนั้นทำอะไรบ้าง
ตอนนั้นก็ทำกิจของสงฆ์ฮะ
ครับ
ทำทุกอย่างแล้วก็ ทานมังคือไม่ทานเนื้อสัตว์ไม่ทานเนี้ย
ครับมังสวิรัติ
นางเสวรัตวัดที่ผมไปก็มันเป็นที่สัปปายะเป็นในถ้ำในเนี้ยแบบเงียบเลยท่านตอนนั้นท่านเจ้าคุณอุดมวัฒนมงคลท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็
ครับ ครับ
พาปฏิบัติและเอาเศียรพระพุทธรูปองค์บากนะครับไปเข้าพรรษาที่นั่นแล้วก็อธิษฐานจิตตลอดบุญใดที่ลูกได้ทำมาหรือว่ากรรมใดที่เคยล่วงเกินต่อเจ้ากรรมนายเวร
ครับ
ก็ขอยกให้
ครับ
อโหสิกรรมก็คืออยู่ในนั้นก็คือพยายามคลีนตัวเองให้หมดเลยคลีนตัวเองให้หมดแผ่เมตตาแผ่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำปฏิบัติแล้วก็จนเรามีความรู้สึกเรารู้สึกเบาเบาแล้ว
เอาลงได้แล้วถอดหมดได้แล้ว
เอาถอดหมดเลยจนเบาพี่ เบาจนอยากจะไม่อยากจะกลับมา
อุ้ยถามจริงตอนนั้นคือไม่อยากสึกเลย
ไม่อยากสึก
อยากจะอยู่ในสมณะแบบยาวเลยนะ
อยากจะแบบโอ้แบบ ใช่แบบ
มันมีความสุขใช่ไหม
มันมีความสุขครับมันมี
มันอิ่มมัน
มันอิ่มมันอิ่ม
ครับ
ในระหว่างนั้นก็ยังมีชาวต่างชาติที่เป็นแฟนคลับนะครับ
ครับ ครับ
มาที่วัดอยู่ตามมาที่วัดโอ้จาพนมมาอยู่ที่นี่มาบวชที่นี่เขาก็มาตามมาอยู่เราก็อยู่ในผ้าเหลืองเราไปไหนไม่ได้นะเราก็อยู่ในผ้าเหลืองอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
ก็ถือศีลปฏิบัติธรรมตลอดแผ่เมตตาให้เขาตลอดจนกระทั่งแม่ก็ผมก็ได้รู้จักแฟนนะได้รู้จักแฟนแฟนก็มาทำบุญมาสวดมนต์แม่ยายมาส่งข้าวผม
ครับ ครับ
มาถวายมัง
ครับ
ทุกวันทุกวันท่านก็นับวันนับวันได้168วัน
จาครับย้อนถามไปถึงตอนที่เราไปปฏิบัติอยู่ผมเชื่อเหลือเกินว่าความปลีกวิเวกไอ้100 กว่าวันที่อยู่ในวัดถ้ำที่ไปโอ้โหปฏิบัติอะไรอยู่
โอ้โห
ไปเจออะไรบ้างไปเห็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยความเงียบสงัดกับการอยู่กับตัวเองและการวิปัสสนาเนี่ยโอ้โหต้องเจอ
ความเงียบ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ มันแตกต่างกันนะกับการที่ไปเจอคนเยอะมากมายนะเราเจอคุ้นเคยแล้ว
นะ ครับ ครับครับ ครับ
แต่กับการที่เราไปอยู่เงียบๆคนเดียว
ครับ
ภายรอบนอกมันเริ่มเงียบแล้ว
ครับ ครับ
เริ่มมาหาเข้ามาหาความเป็นตัวเองพอได้สัมผัสตรงนั้นเข้าไปเนี่ยบางทีเกิดอุปทานบางทีเกิดของจริงบางทีเกิดนู่นนี่นั่น
ครับ เหรอเหรอ
มันเกิดสารพัดเลยสิงสาราสัตว์
เต็มไปหมดเลย
ผีนู่นนี่นั่นอะไรมาเกิดจากจิตเราทั้งนั้นท่านก็บอกว่าเขามารับเสริมบุญ
วิญญาณ
แผ่เมตตาให้เขาแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะบางทีช้างมาครับช้างมาอยู่ที่กุฏิอย่างนี้
เฮ้ยช้างมาเลยเหรอ
เพราะว่าอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นแบบป่าเลยครับป่าแล้วก็
ป่าเลย ช้างป่ามา
ช้างป่าครับ
โอ้โห
ช้างป่ามาครับตอนกลางวันก็ยังเห็นเลยครับตอนกลางวันเนี่ยช้างเนี่ยก็จะมาใกล้ๆกุฏิแล้วก็นั่งอยู่เนี้ยนั่งอยู่
โอ้โห
ในนั่งก็มีความกลัวนะกลัวแบบโอ้โหกลัวมัน จะมาตายตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย มาสุดท้ายมันก็เลยตัดสินใจอ่ะตัดสินใจว่าอ่ะก็อยู่ในสมาธินั่นแหละเราก็แผ่เมตตาให้เขาแผ่เมตตาให้
ครับ เขาก็ไป
เขาก็ไป
ผีที่มาไงผีมาเป็นคนเลยเหรอ
ไม่ใช่มาเป็นคนครับเป็นลมเป็นทำให้เราแบบ เป็นลมแล้วก็ทำให้เราแบบขนลุก
เป็นพลังงาน
เป็นพลังงานครับส่วนมากจะเป็นพลังงาน
ครับ
พอมาเป็นพลังงานปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามันขนลุกคนนี้เราก็ต้องแผ่เมตตาเขาพอแผ่เมตตาแล้วมันจะมีความปิติมันจะเกิดความปิติเหมือนกับเขาอะจิตกับเขาจิตกับเราอะมันอยู่ใกล้กันภพและภูมิมันอยู่ใกล้กันต้องแผ่เมตตาให้เขาแผ่เมตตาให้เขา
ครับ
บางทีก็เสียงเคาะนะครับปัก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 มันทำให้แบบจิตเราพอจิตปุ๊บจิตเราจะคิดแล้วจิตเราไม่อยู่แล้วบางทีอุปทานไปนู่นไปนี่เรากับครูบาอาจารย์เขาให้อยู่เนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเปิดตาแล้วก็ดูสิ่งเนี้ยมันคนละอย่างกัน
ครับ ครับ ครับ
แต่ไม่มันปิดตาแล้วมันเปิดใจข้างในเปิดใจข้างในรับข้างในจากกระแสข้างในที่เราเห็นอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจอ๋อชีวิตเราโอ้โหโอ้โหมันอยู่สุดท้ายลาภยศก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรก็ไม่มีนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ไม่มีหมดเลย
ปล่อยวางได้หมด
จนเราเบาอ่ะจนเราปิติอยู่ข้างในมีความปิติอยู่ซาบซึ้งอยู่ข้างในไม่อยากสึกเลย <laughs> ไม่อยากมาเจอแบบเรื่อง
168 วัน
168วัน
นานมากนะ
168 วัน
ครึ่งปีอะ
ครับ
แล้วพอ168 วันนั้นนะพี่หนุ่มว่านั่นน่าจะเป็นกำลังสำคัญเลยนะเป็นบุญใหญ่
กำลังสำคัญครับ เป็นบุญใหญ่เป็นบุญใหญ่
ที่ ทำให้เราก้าวไปอีก step หนึ่งก็คือก้าวไปสู่
ก้าวไปสู่
ระดับโลกแล้ว
ครับใครได้บวชเนี่ยอย่างน้อยนะที่สิ่งที่เราบวชน่ะ
ครับ
มันเป็นอานิสงส์เนี่ยให้เราเนี่ยพลิกชีวิตเลย จากการสวดมนต์จากการปฏิบัติธรรมนะครับปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยโอเคมีกำลังเฮ้ยเชื่อมั่นในความดี
บวชอยู่
168 วันผมออกมาผมก็ได้ไปไหว้เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5ได้สึกมาแล้วครับผมสึกมาแล้ว
ศึกนะศึกมาแล้ว ไม่เดี๋ยว ที่บอกว่าอยากจะอยู่ไม่อยากศึกแล้วอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดเพราะสบายแต่ว่าพอนึกถึงเรื่องหน้าที่และสิ่งที่
หน้าที่ก็คือการครองเรือน การครองเรือน
เราก็เลยศึกออกมานะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่ค้างคาใจแล้วก็ยังอยากทำอยู่
เราก็เลยสึกออกมา ค้างคาใจก็อยากทำ
สิ่งที่เรารักที่สุดก็คืองานหนังงานภาพยนตร์เนี่ยนะ
สิ่งที่เรารัก งานหนังงานภาพยนตร์
เลิก
เลยออกมางานหนังงานภาพยนตร์ก็เลยออกมาเราบอกว่าบุญบารมีหน้าที่ของลูกเนี่ยก็คือในสายหนังที่ผมยังรักและก็
ครับ ครับ
สิ่งที่ผมถนัดในการทำแอคชั่นในการทำหนังแอคชั่นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ขอให้ลูกได้ทำให้ถึงที่สุดก็คือไปต่างประเทศ
ครับ
ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงบังเกิดครับ
จ้าหลังจากที่ศึกออกมาปั๊บเนี่ยอธิษฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บได้ไปทำงานต่างประเทศเลย
ใช่ครับเป็นเรื่องฟาดเพราะตอนนั้นก็หมดเรื่องสัญญาพอดี
ใช่ไหมฮะ ครับ
หมดเรื่องสัญญาทีนี้ก็ขอเสี่ยเจียงขอไปต่างประเทศ
ครับ
ก็ผมได้ไปเจอคุณไมเคิลเซลบี้ก็คือคุณไมเคิลเซลบี้ท่านดูแลในส่วนทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ท่านก็มาช่วยเพราะว่าท่านรู้จักกับต่างประเทศท่านรู้จักกับ ฮอลลีวูดทางสายงานฮอลลีวูดท่านก็เลยส่งผมไปที่ฮอลลีวูด
ครับ เดี๋ยวนะคุณไมเคิลเซลบี้แกก็มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้
เป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ติดต่อกับ
ดีจัง
agent ที่ต่างประเทศให้
ครับ ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสได้โอ้ไปฮอลลีวูดไม่ใช่ง่ายเลยครับ
สุดท้ายแล้วต้องมีเอเจนต์ใช่ไหมฮะ
agent ครับก็ต้องไปขายเขาเรียกว่าไป performance ตัวเองไป represent ตัวเองก็คือไปแนะนำตัวเองคุณมายังไงคุณมีผลงานไหมนู่นนี่นั่นก็
ครับ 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 ครับ
agent เขาเห็นปั๊บโอ้โหโทนี่มีองค์บากมีนู่นมีนี่
ครับ
พาผมไปที่สตูดิโอ Universal Paramount Picture ไป
ครับ
Warner Brothers ไป Sony
สตูดิโอใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
สตูดิโอใหญ่ๆเลยพาไปแล้วก็ไป present พาไปตีลังกาพาไปนู่นไปนี่แหละพาไปโชว์ จนกระทั่งงานเกิดขึ้นในครั้งแรกเขาตามหาโทนี่อยู่ก็คือเรื่องFast and Furious 7 ใช่ครับนั่นแหละอันแรกที่ผมได้ไปเปิดตัวที่นั่น
ฟาส เนี่ย ครับ ครับ นักแสดงฮอลลีวูดเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ากระบวนการทำงานเขาเป็นยังไงนะเพราะเราก็เห็นแค่นักแสดงไทยแต่กองถ่ายฮอลลีวูดนี่อลังการยิ่งใหญ่
ครับ ผมไม่ชิน
เหรอชินไหม
ไอ้ตัวผมนี่ผมไม่ชิน
เราอยู่บ้านๆอ่ะ
เราแบบ เราอยู่บ้านๆน่ะแล้วเขามี motorhome ใหญ่
อืม
เขามีแบบว่าโอเคให้มีอยู่เป็นส่วนตัวเลยนะเข้าเต็นท์ก็มีชื่อให้เลยอ่านชื่อเป็น character ครับ
ครับ
ผมชื่อเกียรติเนี่ย tony jaa เขาจะมีตำแหน่งให้นู่นนี่นั่นมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้มีรถตู้คอนเทนเนอร์ให้มีอาหารส่งพิเศษมีเมนูอะไรนู่นนี่เพราะว่าเวลาแสดงเนี่ยต้องคุณต้องอยู่ในบทในนั้นในนั้น
อืม ครับ ครับ
เราก็ไม่ชินเราก็ออกมาก็ไปนู่นละไปหาไอ้ stunt มั่ง <laughs> ไปทีม stunt มั่ง
ไปอยู่กับทีมงาน
มีไปอยู่ในทีมงานเขาทำอาหารนู่นนี่นั่นก็ไปเสิร์ฟเอาน้ำไปเสิร์ฟ
เออ ครับครับ ครับครับครับ
ไอ้โปรดิวเซอร์ก็บอกโทนี่โทนี่ไปทำมานี่มานี่
เออ
นี่เก้าอี้ตัวนี้มาเนี่ยไม่เป็นไรเขาก็เลยชินเราก็เลยทำให้ชินมันมีความรู้สึกว่าเราแบบนี้เราชินได้ไปเห็นกองถ่ายใหญ่ๆได้เนี่ยเราไปเชื่อมโยงได้เห็นฝ่ายพ็อปฝ่าย
เออ
art ฝ่าย ตากล้องช่างไฟเสื้อผ้าทำผมสตันแมนเนี่ยมันก็ได้อยู่รวมกันมันก็เป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งแต่เวลาเขาทำงานก็คือ on time ทั้งหมดเลยเป๊ะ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 ทุกสิ่งอย่างตีห้า
ทุกคนมืออาชีพทำการบ้านมาอย่างด
ทุกคนมืออาชีพแล้วครับทำการบ้านมาอย่างดีครับพร้อมเลยปุ๊บเลยวางแผนพอเข้าเซตปุ๊บปุ๊บถึงเวลาปุ๊บจัดให้ทีมมาผู้กำกับมาปุ๊บส่งงานให้กับคีบูมาผู้กำกับคีบูขายงานขายงานอันนี้ตัดออกในนู้นนี่มาออกมา
ี
เป็นระบบ
ป๊อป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 
นี่นั่นเป็นระบบใช่เขาเป็นอุตสาหกรรมนะ
มืออาชีพ
มืออาชีพเป็นอุตสาหกรรมใช่
มืออาชีพมาก professional มาก
professional fast อย่างนี้นะเล่นกับความเร็วเล่นกับรถกับเนี่ยถ้าเราโอ้ยโอ้ย ปั๊ม เดี๋ยวครับ
ก็จริง
โฟกัสนะมันต้องแบบมีความแบบ
อืม
สิ่งอื่นมาเข้าก็ใช้หลักสมาธิกลับมาแล้วปุ๊บนิ่งเงียบอยู่ในสมาธิ
ครับ
ปุ้มโอเคเล่น action ปั๊บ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 จำคิวได้หมดคิวยาว4ชั้นจำได้หมดเลยใครจะจำคิวได้จำ action จำ acting ได้มิเชลลงเกตเนี่ยเขานับถือวัฒนธรรมทางศิลปะบ้านเราเขาบอกวิธีการทำสมาธิของเราเนี่ยก็เหมือนการแสดงฮะคุณต้อง
ครับ ครับ
clean ตัวเองก่อนแล้วก็โฟกัสไม่หลุดจากการแสดง
ครับ
ก็เหมือนกันผมทำ action ผมไม่หลุดจาก action
คือยากกว่าจำบท
โอ
อ่ะผมพูด้เลยผมเป็นนักแสดงพอเจอ action นะ ชิบหายแล้ว คือมันจำยากกว่าจำบท
ครับ
เพราะมันต้องจำ action คือถ้าพลาดโดนไง
โดนครับ
โดนด้วย
โดนแล้วอันตราย
อันตราย
ทั้งเราและเขา
คือจำยากมากแต่แล้วในระดับฮอลลีวูดนี่โอ้โห
ระดับฮอลลีวูดเขา
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ตุ๊บตับตุ๊บตับเขาเล่นแบบว่านี่เล่นเร็วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องมีเขาเรียกว่ารู้กันใจเขากับใจเราต้องเป็นหนึ่งต้องรู้คิวกันครับพอรู้คิวกันเนี่ยคุณเอา
เร็ว
acting เอา action เข้ามาเป็นสัญชาตญาณอันนี้เนี่ยต้องแบบ ผมเล่นกับพอลวอลเกอร์
ครับ
ต้องบอกว่าสุดๆแล้วครับเล่นกับพอลวอลเกอร์
สุดยอดไหมพอลวอลเกอร์
เขาแบบสุดยอดคือเขาตั้งใจมาก1เดือนกับที่สิ่งที่ผมซ้อมกับเขาซ้อมคิวบูกับเขาปกติเนี่ยดารานักแสดง
ครับ
action เนี่ยโอ้ต่อยกันห่างกันแบบเป็นเมตรเป็นศอกเลยฮะเป็นศอกเลยปึ้งปึ้งปึ้งต้องใช้มุมกล้อง
เป็นเมตรเลยเป็นเนี่ยห่างกันขนาดเนี้ย ครับ
แต่นี้แบบว่าพอลวอลเกอร์เนี่ย Tony I like your style we need to keep your style because real it's real it's look like like a martial art we are the martial art we need to
เหมือนจริง
impact yeah
ต้องโดน
เหมือนจริงดูจริงสมจริง
อืม
นะฮะมันถึงจะออกมาแบบ real แล้วกล้องก็ถ่ายไป
ครับ
ขอให้เราซ้อมไม่ถึงเขาซ้อมกับเราผม1เดือนเลยปะมือกันอยู่นั่นแหละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จนเป็นขนมเลยครับจับ ล็อกล็อกล็อกขึ้นทีปุ้มปุ้มเขาอัดเตะเตะหน้าเราปุ้มอัดเท้าปุ้มผมก็ดันโดนหน้าเขาปุ้ม It's okay never mind แบบ feeling เขายังอยู่เลยอ่ะเฮ้ยแต่เราถีบหน้าเขาอ่ะแบบปุ้มแบบเฮ้ย it's okay แบบเล่นต่อปุ้มปุ้มปุ้มเขาก็ถีบเราปั๊บอัดคอเราปึ้งปึ้งหมดเลยทุกอย่างแบบ real เลยฮะในถ้าไปดูใน Fast 7 นะครับแบบนั่นคือแบบ Paul Walker มาตอนเช้าโอ้ my bro กอดกันทุกเช้าทุกนู่นนี่เพราะว่าเราต้องเล่นเข้าคิวด้วยกันเขาต้องให้ผมเนี่ยเข้าคิวด้วยกันแล้วเขากับเราเนี่ยมัน create ท่านู่นนี่นั่นต่อ action ออกมา มันก็เลยแบบมีความรู้สึกแบบ
ผูกพัน
ผูกพัน
พอได้ข่าวเขาไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
ไม่เชื่อเลยแต่ไม่เชื่อผมไม่เชื่อเลยผมตอนตี 2เพื่อนโทรมา บอกเฮ้ย tomorrow day off นะไม่มีถ่ายเพราะว่าอะไรพอ dad
พอวอลเกอร์เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อตายเกิดอุบัติเหตุเราบอกเฮ้ยไม่เชื่อพอมาดูในอินเทอร์เน็ต ผมต้องกลับมาเมืองไทยอ่ะตรงนั้นแล้วหยุดถ่ายกองถ่ายนี่หยุดถ่ายหมด
เขาหยุดกองเลยใช่ไหม
หยุดกองเลยครับหยุดกองเลย
เออเหรอ
respect ครับหยุดกองทั้งหมดเลย แบบ
สุดยอดนักแสดงนะ
สุดยอดสุดยอด
ถึงแม้วันนี้เขาไม่อยู่แล้วนะแต่ว่าคิดถึงเขานะ
ครับ อยู่ในใจ
พระเอกหล่อมาก
ผมชวนเขาแบบมาที่เมืองไทยอยู่มาเที่ยวเมืองไทยนะ
เออเออ
อยู่มาเนี่ย วัฒนธรรมไทยอาหารการกินไทย
เออ
I will take care เวลาผมทำบุญผมระลึกถึงเขาตลอด
ครับ
เพราะจิตไง
นึกถึงเขานะนึกถึงเขานะ
เพราะจิตเรา
อืมอืมอืม
รู้เลยเรารู้
จาครับเล่าถึงบรรยากาศของการถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยผมเห็นถึงบรรยากาศว่าดาราฮอลลีวูดเนี่ยเวลาถ่ายทำภาพยนตร์เหมือนแบบไอ้ช่วงนั้นเราอยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอคือหมายถึงว่าสมมุติว่ามีคิวถ่ายมันเหมือนละครไทยไหมที่ถ่ายแบบเรื่อง Fast and the Furious ถ่ายจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่มีว่าง แล้วถ่ายกันแค่นี้หรือเวลาถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้1 เดือน2 เดือน3 เดือนคือถ่ายเรื่องนี้ทั้งหมดแล้วมาอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ยฮะ
ก็ใช่ใช่
แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เหรอเพราะว่า
ใช่ครับ
เวลาว่างไอ้ที่ไปตีปิงปองกันนั่นคือตอนไหนอะตอน
ตอนนั้นคือวัน day off เขาจะมีช่วงหยุดเราวันนั้นก็เราไปงาน
อ๋อ
ที่อยู่บ้านของวินดีเซล
ครับบ้านเช่าเขานะ
คือวินดีเซลบ้านเช่าของเขาที่เวลาไปถ่ายตอนนั้นผมไปถ่ายที่แคนาดา
ครับ
เป็นบ้านหลังใหญ่นู่นนี่นั่น
เขาก็เช่าบ้านให้อย่างดี
ชาวบ้านให้อย่างดีและเราก็โอเคเขาก็มีโรงแรมให้เราอยู่แต่ทีนี้วินดีเซลเขาเป็นเรียกเป็น
ครับ
special guest มาเรียกโทนี่มา
ฮะ
welcome to my family เขาเปิดแล้วฮะ
อ่า ลูกภรรยาลูกอืม
เปิดแล้ว ลูกภรรยามานู่นนี่นั่นแล้วก็เชิญเพราะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขาไปดูพวก martial art ต่อยมวย UFC
ครับ ครับครับ
เขาก็เลยชวนผมไปเนี่ยไปร่วมในแก๊ง
ครับ
ผมก็เลยได้จับแก๊งคู่กันไป ก็เลยได้ตีปิงปองกับมิเชลโรดริเกส <laughs> ก็เลยได้คุยเรื่องของอักขระเลขยันต์
เออ เออ อืมอืม
พุทธคุณนำทางอีกแล้ว
ครับครับครับ
เราก็เลยได้สนทนากันในเรื่องนี้แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่เขาสักยันต์สิ่งที่เขาเนี่ย
อืมอืม ครับ อักขระเลขยันต์ของไทย
อักขระเลขยันต์วันนี้นะว่าทำไมคุณชอบวิถีของทางพุทธเนี่ยมันน่าค้นหา
ครับ
มันน่าค้นหาและเกี่ยวกับการทำสมาธิผมชอบด้วยเขาก็โชว์ลายนู่นนี่นะให้ดูเขาบอกพูดสมาธิไม่ใช่ตีปิงปองไปตีปิงปองมาสักพักหนึ่งมิเชลโรดริเกสร้องเฮ้ย
ครับ อืม ครับ อะไร
ตกใจโทนี่
เฮ้อ
my brother my brother what เรายังไม่
เออเอออะไรเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเขาบอกเดจาวู เดจาวูภาษาฝรั่งบอกรู้ล่วงหน้า
เหมือนเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาแล้ว
มันเห็นใช่เกิดขึ้นมาก่อน
โอ้
เกิดขึ้นมาก่อนเลยปุ๊บโอ้ my bro ฉันเห็นภาพนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วฉันตีปิงปองกับโทนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วยิ้มแหละพูดกันแบบ
เออ เออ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 
มันก็เลยรีบเข้ามาก่อนเลยท่านรีบบอกเลยบอกเนี่ยเดจาวู
อืม เดจาวู
มันบอกว่าจะเกิดสิ่งที่ดีๆ เกิดขึ้นแบบ
อืมอืมอืม
แบบ my friend my friend แล้วก็กับวินดีเซลเนี่ยก็มีโอกาสได้ให้พระเขาเนี่ย
ครับ
โดยที่ว่าผมเนี่ยไปถ่ายทอดวิชามวยไทยเขาอยากได้ท่าเตะสวยๆท่าเข่าท่าศอกท่านู่น้ท่านี่
ครับ โอ จริงอ่ะอืม
เราก็เลยได้ไปมีโอกาสวันนั้นไปที่ค่ายมวย
ครับ
ที่ต่างประเทศ
ครับ
เขาก็เลยบอกให้สอนท่านู่นนี่เตะนู่นนี่นั่นหน่อยให้มันเตะสูงหน่อยเราบอกท่าเตะตะกร้อ
เตะสูง
<laughs> เอาท่าเตะตะกร้อไปสอนเขาปุ้มก็เลยได้มีโอกาสได้ไปโชว์เขา
<laughs>
ผมก็ให้พระให้นี่กับเขาเราก็บอกว่าเราส่วน
ให้พระอะไรเข้าไปอ่ะ
ผมให้พระวินดีเซลให้พระชานหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ โอ้โห
แล้วเราให้ตะกรุด
วัดท่าซุง
วัดท่าซุงใช่
นะครับก็ได้โอกาสเข้าไปทำในระดับโลกนะฮะเรียกว่าอันดับ top ของโลกเลย
กัน
เรื่องสื่อบันเทิงในการทำภาพยนตร์ทีวีแล้วก็แล้วแต่เนี่ยอเมริกาเขาเบอร์หนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ภาพยนตร์ เป็นสตูดิโอ ครับ
แล้วหลังจาก Fast แล้วไปเรื่องอะไรฮะเพราะอีกหลายเรื่องเลยอ่ะ
อีกหลายเรื่องก็มี Fast มี Monster Hunter มี Triple X
ครับ
ก็ไปหลายๆเรื่องเนี่ย
ไปทั่วเลย
ใช่
ล่าสุด
ล่าสุดนี่ก็ถ่ายทำไปเสร็จก็คือ Expendable ภาค 4 ที่กำลังจะเข้าวันที่
ครับ ซิลเวสเตอร์สตาโลนเจสัน
Sylvester Stallone Jason Statham 50 Cent Megan Fox แล้วก็ Eddie Garcia
โอ้โหแต่ละคน
Dolph Lundgren
เจสันเป็นไงบ้างฮะ
แล้วก็เจสันน่ารักครับแล้วก็เป็นเขาชอบแอคชั่นอยู่แล้วแต่ที่จริงแล้วเขาเป็นนักกระโดดน้ำมา
นักกระโดดน้ำ
นักกระโดดน้ำเขาก็เลยมีความคล่องตัวนู่นนี่นั่นแล้วก็มาเรียน martial art แล้วก็มาฝึกแอคชั่น
ครับ ครับ
มาเรื่อยๆแล้วก็มาจับพลัดจับผลูได้มาเป็น action star
ครับ ครับ
ก็
ดาราฮอลลีวูดนี่
สุดๆนะสุดๆสุดๆก็ให้ครับ
ให้พระทุกคนเลยไหมฮะพี่จา ให้ทุกคนนะ
ก็เอาไปแจกในกองถ่ายครับผมเอาไปแจกในกองถ่ายแล้วไม่มีอะไรผมแจกนะแจก
แล้วเขาไม่ถามเหรอ ฝรั่งก็ไม่รู้นะบางคนอะ
ครับไม่รู้ไอ้ไม่เลยเราก็บอกว่า
อะไรอะ tony jaa
keep memory Souvenir keep memory ครับเราจะให้อะไรอ่ะเราก็ให้พุทธคุณอะไรที่เป็นมงคลอะไรที่เรามาติดตัวจากเรานึกถึงพระก็นึกถึงโทนี่ก็แล้วกัน
ครับ เออ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ